สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงค่ะ อุ้ย เอาใหม่ ตั้งจอใหม่ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ มาใส่ยาง scrunchie มาใส่ยาง scrunchie กันดีกว่าค่ะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่า เฮ้ย อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เป็นแม่บ้าน full time เอาเวลาไหนไปทำงานนอกบ้าน แล้วก็ รับงาน scrunchie แล้วก็ เก็บเห็ด แล้วก็ อีกเล็กน้อยนะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ วันนี้น้อง scrunchie ก็มาเป็น เขาเรียกอะไรวะ ตะคุคู่ถังนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ จัดตารางก่อน อันนี้ก็สวัสดีนะคะ 1ไลน์แรก scrunchie นี้เป็นออเดอร์นะคะ 50 ชิ้นโดนัทรัดผม หรือ scrunchie นั่นเองนะคะ 50 ชิ้น พรุ่งนี้ต้องส่งแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำหอมให้น้องก่อนนะคะ อันนี้คือน้ำหอม มาค่ะ ใครอยากรู้ว่าอยู่ออสเตรเลียนะคะ ทำงาน full เลี้ยงลูก full time เอาเวลาไหน ไปทำงานนอกบ้านนะคะ หอมมากเลย ก่อนที่จะเล่านะคะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นยางเส้นเล็ก กี่มิลวะ 5 มิลนะคะ 5 มิลลิเมตร สำหรับใส่ scrunchie สำหรับใส่โดนัทรัดผมเส้นเล็ก ก็คือเส้นไซส์ S นะคะ มาเร็ว มีใครอยู่บ้าง มาแล้ว อ๋อ สุภาพันธ์โคราช สวัสดีจ้ะอิ๋ว สวัสดีฮะ ใส่ยางอันนี้กัน อันนี้ ไซส์เล็กนะคะ 50 ชิ้น อยู่ในคุถังนี้ จะต้องส่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ สบายดีไหมจ๊ะอิ๋ว หอมมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเล่าเลยละกันนะคะ เดี๋ยวเล่าเลยละกัน ทำไมนะคะ คนหลายคนนะคะ คนไทยหลายคนที่ อยู่ออสเตรเลียนะคะ ทั้งๆที่เป็นแม่บ้าน full time หรือ ก็จะมีหรือเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงลูก full time อะไรอย่างเงี้ย เขาเอาเวลาไหนหน้าไปทำงานนอกบ้าน บางคนมี2 job อย่างคุณแม่นี่ก็ ไม่ต้องนับ <laughs> ก็มีหลายนะคะ รับหลาย job ความพิเศษของออสเตรเลียก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีตำแหน่งงานนะคะ เขาเรียกว่าตำแหน่งงาน casual casual ก็คือว่าตำแหน่งงาน เป็นพนักงานไม่ประจำนะคะ พนักงานไม่ประจำก็คือว่า ไม่ได้ benefit ของบริษัทต่างๆ สมมติว่าอย่างเมืองไทยนะคะ หรือว่าที่ ต่างๆในโลกก็จะมีเหมือนกัน คือถ้าทำงาน full time นะคะ มี commitment ทำงาน full time ก็คือว่าอย่างตกลงกัน 9 to 5 นะคะ 9 โมงเลิก 5 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ benefit เช่น ได้วันลาป่วยลาคลอดนู่นนี่นั่นประกันสังคมสวัสดีค่ะแม่ดา เล่าให้ฟังเรื่อง คนอยู่ออสเตรเลียเนาะทำไมเขามีงาน2 job 3 job เขาทำได้ยังไงใช่ไหมคะ ทั้งที่บางคนก็ เลี้ยงลูกด้วย อย่างแม่โบเนี่ย เลี้ยงลูก full time นะคะ ไปรับไปส่งทุกกิจกรรมก็ต้องอยู่กับลูกนะคะ เดี๋ยวให้ดูscrunchie ไปกันอารมณ์นิดนึง ก็ที่ออสเตรเลียมันจะมี ตำแหน่งงานที่เรียกว่า casual ก็คือพนักงานไม่ประจำนั่นเองก็คือไม่ได้ benefit ต่างๆของบริษัท เช่น เอ๊ะแต่ประกันสังคมยังได้อยู่นะ เช่นวัน ถ้าลางานลาป่วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะไม่ได้ benefit เนาะ ก็คือลาก็วันไหนไม่ได้ไปทำงานก็คือไม่ได้ตังค์ใช่ไหมคะ เหมือนพนักงานประจำของเขา เขาจะมีวันกำหนดวันลา 7 วัน 5 วันอะไรก็แล้วแต่ condition นะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนของแม่โบนะคะ ดูชีวิตยุ่งยุ่งยุ่งวุ่นวายจริง ๆ ยุ่งจริง ๆ ค่ะ ยุ่งมาก แล้วเอาเวลาไหนไปทำก็คือนั่นแหละก็เป็น งานเก็บตอนนี้คุณแม่เก็บเห็ดใช่ไหมคะ เก็บเห็ดเนี่ยก็คือ ที่โรงงานเห็ดนะคะมันไม่ใช่เห็ดในป่านะ มันเป็นเห็ดที่เขาปลูกขึ้นในโรงเห็ดแล้วก็มี2เฉด3เฉด2ห้อง3ห้องห้องละ5 6ชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าเขา ให้ตำแหน่งก็คือแม่บัวเข้าไปทำในตำแหน่งงาน casual ก็คือว่า นั่นแหละก็ไม่ประจำใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ใจดีเขา flexible ให้สำหรับ คนที่เป็น อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทเนาะแต่ที่แม่โบทำที่เก็บเห็ดนะคะ เจ้านายใจดีนะคะ ก็ อยู่เลือกวันทำงานได้เลย นะคะ เลือกเวลาทำงานได้ เพราะว่า <coughs> condition ของแม่โบก็คือ9โมงเช้าต้องไป drop ลูกที่โรงเรียนใช่ไหมคะ บ่าย2ต้องตีรถกลับมารับลูกลูกอะ่ะ นักเรียนเขาจะเลิกบ่าย2:45เนาะที่ประเทศออสเตรเลีย ฝั่งนิวเซาท์เวลส์นะคะ ก็บ่าย 2ก็ต้องเลิก ทีเนี้ยตอนที่เราไปทำงานไปสมัครงานอะเราก็ต้องบอก condition ของเราให้ชัดเจนว่าฉันทำได้แค่นี้นะ เวลานี้ถึงเวลานี้ วันนี้ถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเจอบริษัทดีเขาเข้าใจเรา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเนาะที่ออสเตรเลียเขาจะมีตำแหน่ง casual เยอะนะคะ ถ้าเขาใจดีเขาก็ <coughs> ให้เราทำใช่ไหมคะ อย่างที่เพิ่งเลิกบ่าย 3อ๋อมาเฟียเลิกบ่าย 3:20อุ้ยเขตไหนในเมืองใช่ไหมคะ บ่าย 3:20ว้าว คุณแม่นี่มีเวลา <laughs> เยอะเลยนะคะ แม่โบนี่เด็กน้อยเนาะเลิกบ่าย 2:45นะคะ ก็ถ้าเจอเจ้านายดีนะคะ เจ้านายดี flexible ให้เรานะคะ flexible ก็คือเขาผ่อนปลนยืดหยุ่นให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความโชคดีของแม่โบที่เจอที่ทำงานดีนะคะ แล้วก็จริงๆที่ทำงานดีอย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะ เราก็ทำเต็มที่ทำงานเต็มที่ให้เขานะคะ ก็คือทำงานด้วยใจอ่ะที่ไปที่ไหนเจ้านายก็รักเนาะส่วนงานเก็บเห็ดเนี่ย อย่างที่บอกแม่โบก็เข้า9โมงครึ่งเพราะว่า drop ลูก9โมงใช้เวลาขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะคะ เลิกบ่าย 2ก็จะได้9ครึ่ง10ครึ่ง11ครึ่ง เที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2ก็จะได้วันละ4ชั่วโมง 4ชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้งานที่1เนาะแม่โบได้4ชั่วโมงครึ่ง เมื่อก่อนนะ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนก่อนหน้านี้สัก2-3เดือนแม่โบทำจันทร์ถึงศุกร์ก็คือ5วัน จันทร์ถึงศุกร์นะคะ บางอาทิตย์ทำวันเสาร์ด้วยแต่ว่าตำแหน่ง casual ที่แม่โบทำเนี่ยวันเสาร์จะไม่ได้ double นะคะที่ออสเตรเลียถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น rate ค่าจ้างก็จะเป็นอีก rate หนึ่งเนาะแต่ว่า ใช่แล้วขยันค่ะ ชอบเก็บเห็ด <laughs> เป็นผีบ้าผีบอนะคะ ชอบเป็นอะไรแบบ คือชอบเห็ดมากเลยช่วงที่ไป holiday ไม่ได้เก็บเห็ดนี่ก็จะคิดถึงนะคะ คิดถึงโอ๊ยเห็ดมันโตแล้วมันจะตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ยชอบนะคะ นั่นแหละ อันนี้คืองานแรกนะคะทำไมทำได้ เพราะว่ามัน flexible เนาะเราเลือก แต่ตอนว่าเมื่อก่อนนี้ทำ5วัน6วันตอนนี้ลดแล้วเพราะว่ามีอีก job หนึ่งเข้ามานะคะทำ5วันถึงจะชอบเก็บเห็ดก็จริงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอยู่ด้วยทุกวันก็ไม่ไหวนะคะ อยู่ด้วยทุกวันก็เบื่อ เบื่อ เบื่อบรรยากาศซ้ำๆเดิมๆนะคะ แล้วก็การเมืองในที่ทำงานแน่นอนมีแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยกระทบกับเรามาก เพราะว่าเวลาเก็บเห็ดอันนี้ก็จะอยู่โซนใครโซนมันนะคะ เครื่องใครเครื่องมันอะไรเงี้ยไม่ค่อยวุ่นวายกัน แต่ว่ามันก็จะมีแบบเพื่อนร่วมงานจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า มัน multiculture เนาะมันจะมีหลายเชื้อชาติหลายชนชาติมากเลยนะคะ ที่มาทำงานด้วยกันอันนี้เสร็จแล้ว อ้าวอันนี้ลืมใส่ยี่ห้อ ลืมใส่กาซะงั้น <laughs> มันก็จะ multiculture อ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะขนาดคนไทยด้วยกันเองยังแบบ มีนู่นนี่นั่นนะคะ เพียงแต่ว่าพอแม่โบทำงานมาอยู่ออสเตรเลียมากี่ปีแล้ววะ 2006 17 ปีป่ะประมาณนี้นะคะ เราทำงานแม่โบทำงานมาหลายที่ผ่านมาแบบ เจอมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ชินชินแล้วก็ปรับตัวได้ ปรับตัวเก่งนะคะ ไม่วุ่นวายไม่อะไรกับใครนะคะมาถึง งานที่สองนะคะ งานที่สองก็ เป็นหมอรับจ้างนะคะ หมอนวดรับจ้างนะคะ ร้านเพื่อนนี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เจ้านายดีนะคะ เพื่อนดี ให้โอกาสเรานะคะ สอนเรา train แม่โบเป็นหมอนะคะ แล้วก็ flexible เลือกเวลาทำงานเลือกวันทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยดูเหมือนแม่โบทำงานเยอะ แล้วเหมือนเวลามันจะหายไปจริงๆจริง ๆ ก็ทำเยอะ แต่ มันบริหารได้ เพราะว่าความพิเศษที่ออสเตรเลียก็คือว่า มันมีงานหลากหลายให้เลือกอะ่ะ มัน แล้ว เออนั่นแหละ ถ้าเราไม่เลือกอาชีพนะ ไม่เลือกนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่เลือกเลยนะ เลือกทำเฉพาะในสิ่งที่เราชอบจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็งานที่สองนี้จะเป็นหมอนะคะ แล้วก็flexible เลือกวันทำงานได้ เลือกเวลาทำงานได้ อีกเช่นเคยค่ะ ถ้าเราทำงานที่ไหนนะคะ งานดีเจ้านายดี แต่ถ้าเราไม่ดีมันก็จะไม่ไปด้วยกันนะคะ ตัวเราเองเราก็ต้องเป็นพนักงานที่ดีขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยใจ อันนี้ไม่อยากคุยนะคะ อันนี้เป็นนิสัยของตัวเองก็คือว่าเวลาทำงานก็คือเต็มที่นะคะ อ่ะแล้วก็ อุ้ยดูทำงานเยอะเนาะนอกจากนั้นเวลาที่ เหลือ จริงๆก็ไม่ใช่เวลาที่เหลือหรอกเวลาที่แบ่งมา จากงานลูก งานเก็บเห็ด งานเป็นหมอก็จะมีนี่ค่ะ มาเป็นกระถาง ก็จะมีงานผ้านะคะที่แบบเป็นงานที่รักรัก เรียกได้ว่าเป็นงานที่ทำแล้วอยู่ได้ด้วยทั้งวันทั้งคืน ก็คืองาน เย็บผ้า เย็บกระเป๋าผ้า แต่ตอนนี้โฟกัสอยู่ที่scrunchie หรือโดนัทรัดผมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็แบ่งเวลาออกมาทำค่ะ นะ ก็ บางทีนะไปทำงานก็จะคิดถึงแต่ว่าโอ๊ยอยากเลิกงานเร็วๆอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็ตั้งใจทำงานนะ ก็คือแบบตั้งใจทำให้มันเสร็จเสร็จ ให้มันดีให้มันสมบูรณ์ เพื่อที่จะได้กลับมาบ้านอย่างสบายใจ แล้วก็มานั่งเย็บ scrunchie ต่อ อันนี้เป็นรายได้เสริมถือว่าเป็น hobby ที่ทำ money ให้กับแม่โบนะคะ เวลาเป็นหมอช่วงไหนคะ แม่ลืมเล่า อ๋อ เป็นหมอใช่ไหมคะ เป็นหมอไอ้นี่แม่โบจะแบ่งอย่างนี้ บอกว่าชีวิตเราเลือกได้นะ <laughs> แม่โบจะเป็นหมอ3วันนะคะเป็นหมอ3วัน แต่ว่าเป็นหมอเนี่ยจะเข้างานตั้งแต่ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆไม่เหมือนกัน เหมือนเดิมก็คือแม่โบต้องไป drop ลูกก่อนใช่ไหมคะ drop ลูกก่อนเป็นหมอก็ 9:30 แต่ว่าการเป็นทำร้านนวดอ่ะเขาจะยืนชั่วโมงยาวนะคะเพื่อนๆที่ออสเตรเลียจะยืนชั่วโมงยาวคุณแม่ก็จะอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยถึง 6:30 6 โมงเย็นครึ่งนะคะ 9:30 10:30 11:30 12:30 บ่ายโมงครึ่ง 2:30 3:30 4:30 5:30 9 ชั่วโมงอยู่ตรงนั้นนะคะ9 ชั่วโมงนะคะบางวัน9 ชั่วโมงเนี่ยอยู่3วันนะคะ3วัน เก็บเห็ด2วัน ถึง3วันนะคะบางอาทิตย์เก็บเห็ด4วันก็คือแล้วแต่ว่าอาทิตย์ไหน บริหารลูกได้คุณพ่อไม่มีงานด่วนอะไรเงี้ย ก็จะตกลงกันว่าอาทิตย์นี้ฉันจะทำกี่วันกี่วันแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณแม่จะเหลือวันหยุดไว้ 1-2 วันเพราะว่า มันต้องมีวันหยุดเพื่อนๆไม่งั้น ชีวิตเรามันจะไม่ balance เนาะมันจะไม่ balance กัน นะคะแล้วทำ scrunchie ช่วงไหนก็ช่วงวันหยุดไง <laughs> ช่วงวันหยุด1วันถึง2วันและเวลาหลังเลิกงานเก็บเห็ดเพราะว่าเก็บเห็ดเลิกบ่าย 2ใช่ไหมกลับมาบ้าน พาลูกกินข้าวนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมโอ้ยังมีอีกนะ ลูกกิจกรรมว่ายน้ำกิจกรรมเตะบอล เต็มนะคะ บางวันคุณพ่อก็จะแบ่งงานกันกับคุณพ่อนะคะ อ่ะแล้วก็จะมี โอ้ยมีอีกงานหนึ่งแต่บอกไม่ได้อันนี้เป็นงานเสริมนอกเวลาบอกไปเดี๋ยวหลายคนเดือด นะคะไม่ดีไม่ดีเอาเป็นว่ามีงานเสริมอีกงานหนึ่งที่เป็นงานออนไลน์นะคะทำช่วงเวลาที่ว่างจริงๆนะคะว่างแบบว่ามีเวลานั่งอยู่คนเดียวทำเก็บเห็ด แม้วันหนึ่งมี <laughs> ทำเยอะค่ะทำเยอะแต่ว่า จะบอกว่าไม่เหนื่อยก็โกหกนะเหนื่อยนะแต่ว่า เขาเรียกอะไรคือมันเป็นโอกาสอะค่ะมันเป็นโอกาสที่ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ใช่ไหมบางครั้งอะเราเจอเจ้านายแบบว่า condition อยู่ไม่ได้ตามที่บริษัทกำหนดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ทำงานนั้นแล้วใช่ไหมคะแต่พอดีของแม่โบจังหวะมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะงานตรงนี้ขอแบบนี้งานตรงนี้ขอแบบนี้มันก็เลยได้มันก็เลยลงตัวแล้วก็มีเวลาเหลือให้กับลูกนะคะตอนกลางคืนแล้วก็มีเวลาเหลือสำหรับงานที่รักรักรักอันนี้ด้วยนะคะ อ่ะ มีอะไรอีกนะที่จะเล่า เนาะก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะแม่ดาเนาะที่ออสเตรเลียเนี่ยงานค่อนข้าง เรารู้สึกว่าคนที่อยู่ออสเตรเลียโดยเฉพาะคนไทยที่มาทำคนหนึ่งมี2 job 3 job อย่างเมื่อก่อนแม่บัวไม่มีลูก มี3 job บอกเลยสมัยเป็นสาวนี่ แล้วสมัยก่อน rate เงิน30 16 ปีที่แล้ว rate เงิน30โอ้ยสนุก สนุกมากเลยนะคะทำงานแต่ตอนนี้มันก็เป็นไปตามยุคสมัยเนาะ rate เงินก็น้อยลงนะคะเวลาทำงานเราก็ น้อยลง ใช่หางานง่ายเนาะถ้าขยันจริงๆนะจะบอกว่าชีวิตเราเลือกได้นะ ถ้ามี skill ซึ่ง skill เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ฝึกได้ใช่ไหมคะคำว่า skill ก็คือฝึกได้เรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละส่วนงาน scrunchie เนี่ย หาลูกค้า ทางFacebook นะคะส่วนใหญ่ทาง Facebook แล้วก็ เพื่อนๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะสนับสนุนเห็นเราทำไอ้นู่นขายทำไอ้นี่ขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุนเราอันนี้ก็เป็นความโชคดีนะคะเป็นความโชคดี เก็บเห็ดนี่ ทิ้งไม่ได้นะคะเคยจะลาออกช่วงหนึ่งนะคะช่วงที่ชีวิตแบบพีคๆช่วงที่ ตำแหน่ง casual เนี่ยนะคะก็คือถ้ามีงานเขาก็เรียกเรานะคะแต่ส่วนใหญ่จะมีงาน ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เห็ดไม่พอให้คนเก็บนะคะเราก็จะเป็นตัวถูกเลือก ให้หยุดงานเพราะว่า เขาต้องเอางานพนักงานประจำของเขาไปทำงานก่อนนะคะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาทิตย์หนึ่งได้ทำ2 วันอะไรอย่างเงี้ยก็เกือบจะออกแล้วเพื่อที่จะไป ทำ เป็นหมอ <laughs> full time นะคะก็ออกไม่ได้ ถึงจะเหลือวันหนึ่งก็ออกไม่ได้เพราะว่า ชอบเก็บเห็ด <laughs> ชอบบอกไม่ถูกเหมือนงาน scrunchie เหมือนงานเย็บผ้าเนี่ยชอบ นะเวลาเรา รักอะไรแล้วเราสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันนี่คือตัวตนของเราใช่ไหมอาชีพมหัศจรรย์ทำแล้วมีความสุข นะคะ แม่ดายังไม่เปิดร้านหรอคะ หางานง่ายใช่แล้วใช่แล้วค่ะ นี่ จะบอกว่า บาง scrunchie บางอันแม่โบก็ใส่กาใส่ยี่ห้อ2 อัน <laughs> ใส่แล้วใส่อีกโอ้ยเป็น rare item สุดฤทธิ์นะคะ rare item เดี๋ยวจะไปรับลูกแล้วค่ะแล้วก็วิดีโอเนี้ยจริงๆจะทำเป็นวิดีโอนะ แล้วก็จะเอาไปลงให้ความรู้เพื่อนๆใน YouTube นะคะแต่ว่าขี้เกียจตัดต่อก็เลยลงทำไลฟ์ เปิด 4:30 อ๋อเยี่ยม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  Congratulations นะคะ12 ปี Banana Thai Restaurant นะคะ ดีงาม เก่งมากนะอยู่มาได้12 ปีนี่สุดสุด นี่อาหารไทย เรื่องชื่อหรือไก่อ่ะอันนี้ก็ฝีมือคนไทยนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะไป เตรียมตัวรับลูกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะแม่ดา เดี๋ยวคุณแม่โบจะไปรับลูกแล้ว แต่ว่า อันเนี้ยต้องรีบปั่นให้เสร็จภายในเนี่ย10-15 นาที เพราะถ้ารับลูกกลับบ้านแล้ว ทุกอย่างจะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณที่แวะชมแวะฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาฟังย้อนหลังนะคะสำหรับหัวข้อนี้ก็คือเป็นแม่บ้าน full time นะคะ ที่ออสเตรเลียเอาเวลาไหนไปทำงานนอกบ้านก็อยู่ในไลฟ์นี้แล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบาย